สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับเฟิร์นกะอ้อมบอนสีนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆ ราคาเบาๆมาแบ่งปันกันนะ เดี๋ยวเราไปกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้เป็นทิพวารีนะคะ มีสองกระถาง กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ทิพวารี ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ นี่ทิพวารีนะ มีสองกระถางนะคะ ทิพวารี ต่อไปต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ชมพูแบบนี้ เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้นะคะ ต้นนี้แปดสิบบาท ต่อไปกระถางนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ น้ำ น้ำเมืองนนท์แผงนะ ต้นนี้แผงเหลืองนะคะ มี มีต้นลูกด้วยนะคะ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ณเมืองนนท์นะ มีต้นนี้เป็นหน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมก็เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่ากันนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์กระถางนี้เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ศิลานักปราชญ์นะ ด่างสวยๆเลย ต่อไปต้นนี้เป็นซับพูนผลนะคะ ซับพูนผลต้นนี้เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ซับพูนผล ซับพูนผลนะ ต่อไปต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท รัตนรุ่งเรือง รัตนรุ่งเรืองนะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปต้นนี้เป็นลูกไม้ชมพูนะคะ ต้นกระถางนี้เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ต่อไปต้นนี้เป็นซับพูนผลนะคะ มี มีสามกระถางนะคะ ซับพูนผลไซส์ใหญ่แล้วนะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ซับพูนผล นี่นะคะ ซับพูนผลหนึ่งร้อยบาท มีสามกระถางนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะคะ เพชรเมืองนนท์กระถางนี้เอาไปกระถางละแปดสิบบาท เพชรเมืองนนท์ ต่อไปต้นนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ มีสองกระถาง มี มีสองต้นนะคะ ในกระถางนี้ เอาไปกระถางละหกสิบบาท สีบุรีรัมย์นะ ต่อไปเก้า เก้าทับนี้เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ กระถางละหนึ่งร้อย รัตนรุ่งเรือง ลูกไม้เปิดกระถางนี้เอาไปกระถางละหกสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ศิลานักบาทหนึ่งร้อยบาท คุด ต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ ชื่อว่าคุด เอาไปกระถางละหนึ่งร้อย อสงไขยหกสิบบาทนะคะ อสงไขย ต่อไปต้นนี้เป็นพรเจ้าสวนค่ะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อย ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ พงนะลูกไม้ จุกัดเหนียงก็เอาไปกระถางละหกสิบบาทนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็น โวเคโนนะคะ มีสามกระถางนะโวเคโน กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แล้วก็กระถางที่สามนะคะ อันนี้ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลม เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ลูกไม้ใบกลมนะ ต้นนี้เป็นฮิริบุญชัยนะคะ เป็นบอนเก่านะ เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นบอนเก่านะ ต่อไปต้นนี้เป็นเทพสายลุงนะคะ เทพสายลุงเอาไปกระถางละห้าสิบบาท สายลุง ต้นนี้เป็น อ่า อินทรชิตหน้าทองนะคะ กระถางละหกสิบบาท ลูกเจ้าปอแก้วก็เอาไปกระถางละ อ่า หกสิบบาทเท่ากันนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นเพชรราชานะคะ มีสองกระถาง เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพชรราชา ต่อไปต้นนี้เป็นลูกเทพจุตินะคะ ลูก เป็นลูกไม้เทพจุตินะคะ ต้นนี้เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ลูกเทพจุติ ไปต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เอาไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ต้นนี้เป็น ลูกศิลานะคะ ลูกศิลากระถางนี้เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ลูกศิลามีสองกระถางนะคะ มณีแผงนะคะ มณีแผงต้นนี้ไปกระถางละหนึ่งร้อย อันนี้ลูกคุณหญิงนะคะ มีสองกระถางเอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ลูกคุณหญิง ออกไปต้นนี้ก็เป็นลูกศิลานะคะ ด่างเหลืองไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ต้นนี้เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ลูกศิลานะ ต้นนี้เป็นบอนสีวังน้ำทิพย์นะคะ เอาไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ มีหลายกระถางนะ วังน้ำทิพย์นะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นรัชตะพังแก้วนะคะ เอาไปกระถางละสองร้อยบาท รัชตะพังแก้วนะคะ ต้นนี้ ต่อไปต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นวิชุดานะคะ นางวิชุดาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท มีสอง มีสองต้นนะคะ กระถางนี้ ต่อไปต้นนี้เป็นพรสวงเอาไปหกสิบบาทนะคะ พรสวง ต้นนี้เป็น พัทยานะคะ พัทยาต้นนี้ไปกระถางละหกสิบบาทนะคะ บอนสีพัทยานะ ต้นนี้เป็นเทพคีรีนะคะ เทพคีรีเอาไปกระถางละแปดสิบบาท เทพคีรี ต้นนี้เป็น ไอยาเลศนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เอาไปกระถางละแปดสิบบาท ไอยาเลศ ต่อไปต้นนี้เป็น เบญจกายนะคะ เป็นบอนโบราณนะ เบญจกายเอาไปกระถางละแปดสิบบาทเท่ากันนะคะ สนใจ ต้นไหนทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด เก้า สาม แปด นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ